ไปเพื่อเล่า ลมพัดผ่านสองล้อหมุนไป
เก้า
ถนนยาวไกล
เหมือนเป็น เรียกไง มันเป็นอ่างเก็บน้ำเหมือนกันนะ ตรงนี้ มันเป็นอ่างเก็บน้ำเป็นเมืองภูเขา เป็นหมอกสวยมาก ห้องน้ำด้านล่าง โอ้ ศาลาด้านล่าง ว้าว สวย
จะลงไปเที่ยว ตัวเมืองเชียงใหม่ ตอนนี้ สิบโมง ยี่สิบนาที อากาศยังเย็นอยู่เลยอะ หนาวอยู่หนาวอยู่ ที่แรกนี่เราน่าจะแวะนี่แหละทางลงดอยนี่แหละ วัดพระธาตุดอยสุเทพกับวัดผาลาด ไปเจอกันที่วัดครับ นี่เหมือนเราเจอสักอย่าง น้ำตกข้างทาง ในความอยากรู้อยากเห็น แต่ก็มา ถึงแล้ว The Beach ว้าว ถึงแล้ว วัดพระธาตุดอยสุเทพ มาไกด์ ดูอะไรวะ
โอ้ ไป
อู้ มานั่นนี้ก็ดีอย่างนะ ยังเขียว ยังไม่แห้ง
อันนี้เรามาขึ้นรถรางตรงดอยสุเทพนะคะ ซื้อตั๋วตรงนี้ แล้วก็ มารอรถตรงนี้
พายุเข้าบ่อยเนาะผมก่อยเนาะมันเป็นให้เป็นลงอะไรอย่างนั้นสักอย่างพายุเข้าหันบ่อยขนาดอะ
สลับกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
แล้วก็
ถึงแล้วจ้า เขาเขากำลังทำ กำลังบูรณะเพิ่ม ตลาดของฝากหน้าทางขึ้นพระธาตุ แก้วกล้วยทอด ขึ้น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  ไป ข้ามไปดูตลาดฝั่งนี้สิมีอะไร กินของฝาก ชุดฝาก ของกินก็มีนี่ ว้าว ว้าว เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไป ออกจากพระธาตุดอยสุเทพ โอ้แต่ว่าวันนี้นี่ นักท่องเที่ยวเยอะมาก คนไทยแทบจะไม่มีเลย อ๋อ จุดชมวิวอันใหม่ เราก่อนมาไม่มีเลย นี่ เราเคยแวะแล้ว น้ำตก เทพเสด็จ นี่โคตรผาลาด นี่คือทางลงวัด <laughs> อีหลาไม่ลงมา เออ
In uh, Chiang Mai. Where was it? Close to the where the bar?
มี เจดีย์สวยๆด้านหลัง ว้าว โอ้ โอ้ เจดีย์ที่เธอชอบ โอ้ อ๋อ โอ้ยเดินเป็นคนแก่เดินจงกรมเลย ถึงแล้ว
เหนื่อย
อายุเพียงตัวเลขบอกเด็กกันไปแล้ว อ่า
เขาพูดเล่นเฉยๆ
ตอนนี้เที่ยง ห้าสิบ ห้า เกือบบ่ายโมงอะ โอ้โห เราอยู่นานมากอะ ไปไปก็ไปหา ข้าวเที่ยงกินเลยแล้วกัน ก็ว่าจะไปกินข้าวซอยลุงประกิต ที่เคยกิน น่าจะคนไม่เยอะละมั้งบ่ายโมง ไป ไปหามื้อเที่ยงกินกันครับ อิ่มแป้กินสองชามเลย น้องเป็ด น้องเป็ด โอ้ นี่คือในตัวเชียงใหม่ ไม่รู้คือ วโรรส ของเชียงใหม่ ไปทางไหนก่อน
ไม่รู้ดิตื่นตื่นเต้นกว่าขึ้นดอย
ว้าว
Inside the
วโรรสเพียบเลย ของฝากทั้งนั้นเลย โอ้ โอ้ ตลาดมีสองชั้น ว้าว หัวไฟ พากูหลงไปหมดละ
ใช
ความรู้สึกเหมือนกรุงเทพค่อยสดชื่นใช่ไหม
่ ใช่ คิดถึงกรุงเทพ
อยู่ในป่ามานาน มาอีกฝั่งหนึ่งละ เอ้าอันนี้ไม่ใช่ตลาด ตลาดต้นลำไย อ้าวนี่ตลาดต้นลำไย ฝั่งตรงข้ามตลาดวโรรส นี่เกงช้างตัวละร้อยเองเออ น้ำ กางเกงซ้างมา คนละตัวสองตัวโอ้ถูกมากผ้าสปันด้วยของดี ต่อไปก็เดี๋ยวไปวัดวัดวัดหนึ่งวัดสุดท้ายแล้วก่อนกลับขึ้นไปที่กางเต็นท์ ไปกินกาแฟก่อน เธอบอกว่ารักเธอ นี่ไง ฮึบ ป้า ถ้าเราหลง ขอให้รู้ไว้ว่า ถ้าเราเจอแผนที่เราก็รอด นี่ เราเดินมานี่ นี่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 ไปโอเค ดูป้ายทำไมในเมื่อก็มีป้ายบอก มาดูตรงนี้สิ นี่ไง โอ้ ก็มีแต่เลี้ยงผานะ อันนี้ไก่ผา ว้าว เป็นอุโมงค์ ว้าว ข้างบนมีอะไรเนี่ย นกมีหูหนูมีปีก แล้ว ว้าว
รางวัลเดินไม่ธรรมดาเลย
ใช่ วันนี้น่าจะเยอะละ ไป เดินกลับเต็นท์รอบต่อไป โอ้ โอ้ประมาณนี้ ไปกลับ <laughs> ไป เรียบร้อย กลับขึ้นสู่ยอดดอยกันพวกเรา อ่า วันนี้เราจะพามาแอลมอเจียงใหม่เจ้า <laughs> อันนี้คือหอนาฬิกามอเชียงใหม่เจ้า ที่ไหนเนี่ย อ๋อ นี่สนามกีฬา เฮ้ย อ๋อ สนามรักบี้ สนามฟุตบอล โอ้ มีน้ำพุ น้ำพุหมอเจียงใหม่เจ้า โอ้โห ถึงทางออกแล้วจ้า อย่างน้อยก็ได้ขึ้นชื่อพี่มาแอว มอเจียงใหม่แล้วนะเจ้า <laughs> ขึ้นเร็ว สาวกรุงเทพ จะไปตามสาวเจียงใหม่ มณฑาทาน จุดบริการกลางน้ำตกมณฑาทานครับ เอ้ไหนๆก็มาละ ไปดูชิน้ำตก โอ้ มณฑาทาน ว้า แดดน่าจะได้อยู่ อืม อุ้ยหมาป่า
ลมพัดผ่านสองไป ถนนยาวไกลไม่มีจุดหมายแค่หัวใจ อยากออกเดินทางเพื่อเจอเรื่องราวใหม่ๆระหว่างทางขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป ให้โลกกว้างเป็นเวที ทุกมุมเมืองมีเรื่องราวรอให้เราได้เจอจริงๆไปเพื่อเก็บภาพไปเพื่อเขียนความทรงจำ
คืนที่สองที่ดอย
ไปเพื่อเล่า
ปุย
ให้คนที่รักเราได้ฟัง
โล่งโจ้งไม่มีคนเลย
ทำไม
เดี๋ยวไป
เขาช่วย
เดี๋ยวแพ้พ่อยแขนหัก
เขาช่วยได้ค่ะ เขาไม่อยากให้เธอเหนื่อยคนเดียว
แค่นี้เธอก็หอบแล้วเนี่ย
ก็เหนื่อยอยู่แต่เขาทนได้ค่ะ
ถึงแค่นี้เดี๋ยวจะส่งมอบกล้องแล้วจะไปถ่ายซะ
อือหือ อือหือหอมกะเพรา
เรียบร้อยใส่เส้นแล้ว ผงอร่อยเรา ผงอร่อยอีกซอง แมทเรา อืม ใส่ใบกะเพราลงไป เป็นคน
ตื่นเช้าเหลือเกิน
แม่น้ำ อื้อหือไม่ใช่หมอกนะ
ตื่นกันทำไม อืมหมอก เช้านี้มีหมอก หกโมงสิบห้า มีหมอกด้วย หมอกปะ อุณหภูมิ สิบหกจุด ห้า